สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเช้านี้ที่นครพนม ประจำวันอังคารที่ 18 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 อยู่กับมุกสุปิสราค่ะ คุณผู้ฟังคะเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะพันตำรวจเอกทวีสอดส่องนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมก็ได้ลงพื้นที่จังหวัดนครพนมเพื่อมอบนโยบายในการแก้ไขปัญหายาเสพติดพร้อมประกาศแก้หนี้กยศ.ลดภาระหนี้ของพี่น้องประชาชนค่ะซึ่งพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะคะก็ได้ลงพื้นที่ค่ะมามอบนโยบายการแก้ไขกองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษาหรือหนี้กยศ.แล้วก็การแก้ปัญหายาเสพติดในพื้นที่จังหวัดนครพนมด้วยกันนะคะโดยลงพื้นที่ไปทั้งหมด3อำเภอค่ะอำเภอแรกนะคะนั่นก็คืออำเภอนาว่าอำเภอศรีสงครามและอำเภอบ้านแพงค่ะโดยช่วงเช้านะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมก็ได้ตรวจเยี่ยมมินิธัญรัตน์ที่โรงพยาบาลอำเภอนาว่าและอำเภอศรีสงครามแล้วก็รับฟังการบรรยายสรุปการดำเนินงานปัญหาและข้อเสนอแนะในการให้บริการเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดซึ่งก็ยึดหลักเปลี่ยนผู้เสพเป็นผู้ป่วยชักชวนจูงใจให้เข้ารับการบำบัดรักษาและให้การช่วยเหลือเพื่อให้กลับเข้าสู่สังคมค่ะหลังจากนั้นนะคะก็ได้เดินทางมามอบนโยบายแก่ส่วนราชการและสร้างการรับรู้การแก้ไขกองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษาซึ่งจังหวัดนครพนมค่ะมีลูกหนี้กยศ.จำนวน 35,318 คนมีมูลค่าหนี้กว่า 3,000 ล้านบาทมีการถูกบังคับคดีเกือบ 3,000 คนและถูกฟ้องอีกกว่า 6,000 คนค่ะซึ่งก็ได้วางแผนแก้ปัญหาลูกหนี้กยศ.ที่จังหวัดนครพนมว่าให้ผู้จัดการกยศ.ส่งรายชื่อลูกหนี้กยศ.มอบให้แก่ผู้ว่าราชการจังหวัดกำนันผู้ใหญ่บ้านและยุติธรรมชุมชนซึ่งก็ได้เปิดโอกาสให้สามารถทำสัญญาปรับโครงสร้างหนี้ได้เพื่อเป็นการช่วยเหลือผู้กู้ยืมที่อยู่ระหว่างการชำระเงินคืนซึ่งปัจจุบันนะคะก็มีการแก้ไขกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับหนี้กยศ.ฉบับใหม่เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมแก่ลูกหนี้มากขึ้นค่ะคุณผู้ฟังคะเราไปรับฟังเสียงของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมกันค่ะ
จริงๆครับมาให้กำลังใจ แล้วก็มาดูสถานการณ์ของยาเสพติดซึ่งเป็นนโยบายเร่งด่วนใน3 เดือนที่ท่านนายกรัฐมนตรี วางว่าจะแก้ปัญหาให้เห็นผลโดยเฉพาะในจังหวัดนครพนมซึ่งเป็นจังหวัดที่เราประกาศ เป็นเขตพิเศษซึ่งได้เห็นใจทุกร้อนของประชาชนเรื่องยาเสพติดก็ได้มาตาม เราก็พบว่า แม้จะทำงานสกัดกั้นดีแค่ไหนแต่ว่าเนื่องจากว่าจังหวัดนครพนมเนี่ย อาจจะเป็นการโชคร้ายโดยเฉพาะอีสานตอนบนเนี่ยคือกลุ่มผู้ค้ายาเสพติดเนี่ยกลับมองว่าเป็นปลายทางไม่ใช่เป็นทางผ่านก็คือต้องการจะเอายาบ้ามาระบาดในพื้นที่ มาขายให้ในพื้นที่เพราะเวลาการลำเลียงจะเห็นว่าไอ้เป็นล็อตใหญ่ๆหลายล้านเนี่ย จะน้อยจะเป็นหลักแสนหลักหมื่นเพื่อว่าจะให้กระจายเต็มใน12จังหวัด ภาคอีสานตอนบน ซึ่งเป้าหมายสำคัญก็คือจะสร้างความอ่อนแอให้กับชุมชน แห่งนี้ โดยดังนั้นวันนี้ได้เข้ามาดูก็ส่วนหนึ่งก็มาให้กำลังใจ ส่วนที่สองเนี่ยก็คือ เราจะทำอย่างไรซึ่งเป็นเรื่องสำคัญมากคือเราจะทำ ขณะที่เราป้องกันปราบปรามไม่พอเราจะต้องเอาเยาวชนของเราที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดเข้าไปเสพยาเสพติดเนี่ย เอามาทำให้เขามีสุขภาพดีแล้วก็สิ่งที่เราเป็นห่วงว่าเราจะทำยังไงจะทำ สถานที่บำบัดรักษาสถานที่ฟื้นฟูให้พอเพียงแล้วก็จะต้องเอ็กซเรย์ให้มากขึ้นและที่สำคัญเรื่องกยศมีความสำคัญมากครับคือหนี้กยศเนี่ยหนี้เรื่องการศึกษาเนี่ยเราจริงๆเราต้องการให้คนเรียนฟรีแต่มีคุณภาพถ้าเป็นหนี้อาจจะต้องใช้หนี้แค่เงินต้นวันนี้กยศได้ออกกฎหมายย้อนหลัง ให้เมื่อมีใช้เมื่อวันที่ 20 มีนา 66 แล้วก็ให้ผลย้อนหลังก็คือกยศในอดีตจะมีเบี้ยปรับ 18% มีดอกเบี้ย 7.5 ก็เบี้ยปรับจะให้เหลือ 0.5 แล้วดอกเบี้ยก็ให้เหลือ 1% แล้วก็ที่สำคัญก็คือผู้ค้ำประกัน ซึ่งเป็นพ่อแม่เนี่ยเราต้องปลดออกทันทีแล้วก็วันนี้ปรากฏว่าระเบียบกยศว่าการจะปลดจำนวนคน2,800,000 คนหรือ3 ล้านคนเนี่ยจะต้องให้ลูกหนี้เนี่ยมาเซ็นปรับโครงสร้างหนี้จึงจะปลดผู้ค้ำ
ค่ะและนี่คือเสียงของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะคะที่ได้มาลงพื้นที่ในจังหวัดนครพนมครั้งนี้ยังไงนะคะก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนที่เป็นหนี้กยศนะคะก็สามารถมาลงทะเบียนปรับโครงสร้างหนี้ได้ค่ะเอาละค่ะวันนี้ก็หมดเวลากับรายการเช้านี้ที่นครพนมแล้วค่ะกลับมาติดตามรายการเช้านี้ที่นครพนมได้ใหม่ทุกเช้าเวลา 5:50 น.หลังรายการธรรมะรับอรุณสำหรับวันนี้มุกสุพิศราต้องลาไปเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ